และนี่คือน้ำสลัดชะลอวัยที่ชื่อว่า บัลซามิกเวลเวท ค่ะ ก็คือน้ำสลัดครีมบัลซามิกนะคะ ครีมบัลซามิกก็คือมาจากตัวนี้เลยนะคะ ก็เป็นน้ำส้มสายชูหมักจากองุ่นที่มีกลิ่นหอมมากๆ ทำให้น้ำสลัดครีมตัวนี้ก็คือมีกลิ่นหอมจากน้ำส้มสายชูนะคะ หอมแล้วก็เวลาเรากินเข้าไปนะคะ ก็รู้สึกแบบมันจะนุ่มๆนะคะ เนื้อสัมผัสคล้ายๆกำมะหยี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องลองทำแล้วก็ชิมดูนะคะ ยกลอยๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องยกสูงเพราะมันจะกระเด็น ใส่ออริกาโน่ลงไปนะคะ แต่งกลิ่นให้มีเสน่ห์เย้ายวนมากยิ่งขึ้น นี่นะคะ ครีมมี่มากเห็นไหมคะ อ่า นุชจะชิมแล้วนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ปึ๊บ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  ชิมต้องชิมหลายๆรอบนะคะ รอบเดียวไม่รู้เรื่อง อืม หอมบัลซามิก เปรี้ยวๆนะคะ หอมๆ แล้วก็หอมออริกาโน่ แล้วก็ครีมมี่มากๆ อืม อร่อย อร่อยค่ะ ชิมสามรอบ แสบคอนิดๆ หอม